สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ตอนนี้ก็อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับผม มาเก็บรถบัส แก้อ้อยมือนั่นละ <laughs> รถบัสแก้อ้อย เขาลาดครับมือนี้มาเก็บกู้ครับผม เอาหกล้อมาลากกลับบ้านเลย ที่ผมมาซื้อไปวัน2-3 วันที่แล้วนะครับผมมากับช่างลิฟต์ครับผม
สวัสดีครับ
เลยลูกรอเลย หลานไส้ว่าท่านมีเมียอยู่ด้วยเนี่ย <laughs> ก็จังไปเบิ่งบรรยากาศ ลากรถผูกเหล็กนะครับผมแล้วก็วิ่งนำทางแล้วก็ จนกว่าเขาจะฮอดลาน ต้องใส่เวลาลากจักโมงนะครับจังไปเบิ่ง รถบัส เมื่อนั้นก็บ่ได้ยินเสียง เป็นจังไดบุคือจังไรน้ำมันบ่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เขาลากไปฮอดบ้านแล้วเขาจัง สตาร์ทเบิ่งอีกเที่ยนึงนะครับเนาะ ครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาหกล้อมามื้อนี้เอาหกล้อมาครับผม
เรารถบัสเครื่องเดียวเลย
เห็นเลยไม่เลียบ เห็นไปนั่นรถเห็นมา
เอ้า ตีหัวแท้
สร้างลิฟต์ตกใจเลยรถขึ้นเป็นทั้งสันวัน
ตัดออกครึ่งนึงเลย
เรารถแก้ไหวยังวะ
ที่แรกผมยังงงอยู่รถบัสแกไว้มันแกจังไหนรถบัสแกไว้ แกจังไหน
ฮอดแล้ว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 
ตายตายตาย
มาเฮาก็จะบ่ได้ ถอยตั้งลำลากออกมาพี่ก่อนบ่ฟิลิป
มันขับได้อยู่ครับ
บ่มันสตาร์ทบ่อยากติดเลยน้ำมันบ่ขึ้น เดี๋ยวลงไปเบิ่งหน้างานก่อน ครับเนื่องจากสถานที่บ่สามารถจะลากด้านหน้าออกไปได้นะครับ ทางนี้ก็ค่าปลาอย่าง ทางนี้ก็เป็นหนองสาครับผม ทางมันแคบ เข้ามาบ่ได้บัดที่นี่รถก็จอดอยู่ เฉียงเฉียงเอียงเอียงครับผม ก็เลยสิได้ รถอยู่นี่จอดเป็นตัว L เลย จอดเป็นตัว L กับรถเฮา รถบัสจอดทั้งสี่รถเฮาจอดทั้งสี่ขวางกันตัว L เลยก็เลยสิได้ ลากแบบ สิลากแบบดึงไล่ขางออกไปก่อนครับประเทศนี้ สิดึงเฉียงเฉียงออกมาก่อนว่าจะดึงไปได้บ่ฟิลิปหักซ้ายแล้วนาย หักซ้ายซอยเด้อ สิดึงตูดไล่ขางนะครับ ให้มันตั้งลำออกไปได้แล้วก็สิดึงท้ายออกไปข้างนอกจังสิผูกหนานะครับผม ลองเบิ่งว่าจะได้บ่เอาโซ่ดึงก่อน บ่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่ารถคันบ่ใหญ่ครับลองเบิ่ง ฟิลิปคือว่าเอาใส่นี่วะ คือว่ามาใส่หมองเหล็กลากรถ เนี่ยรบกวนถือสิไว้ให้ได้ปะถือเพียงซื่อๆเนี่ยนะ มือเอาข้างนั้นนะ นี่ มือบัง นี่เอามือข้างนึงจับสิ ถือสินะ <laughs> รบกวน ถือไปทันละตรงๆเลย ได้แล้วนะฟิลิป เขาลากออกไปใส่ก่อน มันต้องเบิ่งสถานที่ก่อนเด้ คือเขาลากไปฮอดนี่ซะก่อนเนี่ย นี่ย่างไปเบิ่งฟิลิปเนี่ย น่าสิวางแผน อันว่าตา <coughs> คือ
ต้องลากไปบ่ให้ขี้ค่อย
ผมหน้าผมสิฮอดนั่นแล้วก็สิให้ดากรถมาฮอดนี่
เอางี้เจ้า เบียนหัว รถเจ้ามันลากไปที่
บอกก็คือเฮาสิอยู่เอา มาฮอดนี่อยู่สองคนก็ไป
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
รถหกล้อมันเป็น
เพราะว่าหันเฮาลากลงไปนี่หกล้อเฮาจะออกบ่ได้หันลากเงา มันเป็นค่อย นี่ เดี๋ยวลากออกมาฮอดนี่แล้วหน้าจังสิอวยหน้ารถหน้าออกไปนี่
ออกบ่ได้
บ่ยากเอาคนอยู่เอาก็ได้เขาจะมาฮอดนี่เดี๋ยว ลากรถหน้าเสียวมาฮอดนี่เอาท้ายเฮามาซื้อนี่เห็นบ่ล่ะ คือเฮาจังหักมาซื้อนี่เนาะ
ไปนี่ก็ได้
เอาตามนั้นเนาะเอา เดี๋ยวหน้าสิค่อยลากออกมาฮอดนี่จังจอด
เอามันอยู่บ่ค่อย
ยุบตามาที่รบกวนนี่ <laughs> ยืนอยู่นี่ป่ะนี่ นี่จับสิได้ ก็คือเก่าสิ โอเค ได้สั่งภาพเลยโอเค ครับผม
พอพอพอ วู้ โอ้โอ้ รถไหลรถไหล
ไปหลังไปเลย
โอเค
ไปเลย เออ บ่เป็นหยัง
โอเค
โอเค
ว้ามันอยู่แล้ว
ปล่อยมันต่ำท้ายกันเลย เออมันค่อยจังว่าผมว่ามันค่อยไปที่เขาสิอยู่ ถอดสัวก็ได้เดี๋ยว มันต้องใส่ ความสามารถแบบใดเสียวแบบใดดีวะ คือเขาเสียวล่วงลงไปผุนหาไม่ห้องได้บ่ เอาถอดโซ่ก่อนถอดได้บ่ ก็ลากออกได้มาพอสมควรนะครับผม ตอนแรกผมวางแผนว่า จะให้สองคน เข็นสองคนอยู่แล้วให้ผู้หนึงบังคับพวงมาลัย แล้วก็จะให้หักเลี้ยวขวามานี่นะครับผม ผมปัญญานมันหักบ่ทันยานมันลวงลงป่าอ้อย นี่ครับ แล้วก็ถ้าให้ถอยตรงลงมานี่ มันก็เป็นค่อยนะครับผมยานมันลวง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 ผมเลย อันตราย ผม
คันเอารถเจ้าอันตู้ไว้กับบ่มีปัญหา คันว่า ดึงจ้อๆได้เลยอ่ะ
แมน มันรถผมมันหักนี่บ่ได้ช่วงจ่อ
เจ้าดึงไปว่า
แมนบัดที่นี่ผมสิผูกเหล็กลากเลย บัดที่นี่เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยก็คือ ผูกเหล็กลากใส่เลย ผูกเหล็กลากใส่ ผูกเหล็กลากใส่หนาขั้นนี้ก็ถอยลงควายเลยบาทเนี่ยแม่นจังไดก็บ่ไปเพราะว่ามีรถผมดึงไว้แม่นว่าล่ะ <laughs> เพื่อความปลอดภัย ต้องเฮ็ดจังซี่แต่ว่า ตาหนุนล้อไว้ผมไป
หมุนแล้วเด้
แม่นบ่ล่ะ
หมุนแล้วทางนั้นพวก
ติว่าเป็นตะไล
โอ้ยบ่มีไปแล้ว
<laughs> ว่าหันมาตอนออก ตาปวดโซ่แล้วว่าตอนผมกระชากรถหันมัน เกี่ยวว่าวางกินแต่ฟงดงมานึง ครับผม เดี๋ยวต้องตัดหนาซะก่อนผูกเหล็กลากใส่เลย ก็โดนดอกเข้าไปเฮ็ดอ่ะเพราะว่า ขนส่งผู้เขียวเพิ่นง่ายอยู่
เพราะว่าเขากับมันจะไปแจ้ง
แต่ผมขอน้ำนะ จะมาตัดออกไปไกลนะฟิลิป ตัดสมองป้ายทะเบียนว่าเป็น ตัดเพื่อมันผูกเหล็กลากง่ายๆนะครับ ไม่ขอบไฟตา หดเลยหดเลย
ไม่ซื้อแล้ว
ตัดแคบๆนี่ว่าเป็น
ตอนนี้ว่าเอามาเด็ดตัดให้ตัดแล้วมันตัดเลย นี่ตัดแล้วเด้
ตัดมันจังผูกเหล็กลากง่าย จังผูกใส่อันนั้นมันเลย
ไม่กันท้าคนไงนั่นนี่ว่าไปเฮ็ดให้ได้ถัด ไปนี่แหละ โอ้น่าจังหัก
แล้วเบายากดิ
โอ้ขนาด พอว่าไปเบาพี่เอา
เออ
เมื่อนั้น
เล่าบ่ให้มาแวดผมเด้อ
แล้วเราไปไทยน่ะสองไว้กว่า
เนาะ เพราะว่าผมถามตาว่ามีแบดบ่ตาว่ามีบ่ล่ะ
นี่เนาะ
ตาก็อยากให้ผมเนาะ แล้วก็หลังคาเราก็เอาเด้อ
หลังคาก็บ่ให้บัด
ตาบ่ให้เลยเออเอาสั่นล่ะ
บ่ให้เนี่ย ที่แรกว่าเหลา เอาไปแวะแล้วจะเอาหลังคาอีกว่าให้เรา เจ้าก็ได้ไป เห็นเจ้าขายเอาแล้วมาเป็นแล้ว
อะไรก็
ว่ากับเราไฟเห็นเจ้าขายกันแล้วเงินบริสุทธิ์ขายพวกไฟพวกบาท
เออ
เจ้าขายจ้อหน้าไฟ
เออ
บอกได้เหรอ
ก็ว่ากันไปเนาะ
ทำไมไฟมากง่ายเจ้าก็ได้ซ้ำ อันนี้ผมบ่มากง่ายอะไรเนี่ย บ่ปากดีเลย ไม่สี บ่ปากเขาบอกว่าเขาบอก
ก็ถือว่า บ่ยากนะครับผม บ่น่าจะมีปัญหา
นี่อีกคันนึงอยู่เขาจะขายรถบัส หลังคานี่พร้อม
ติดต่อให้ผมเลย
นี่ละนี่
มีไปเบอร์ผมนะ
ที่หัวเขาเลย
แมนที่ผมโทรเขาจำได้บ่บ่เนี่ย
เดี๋ยวจะไอ้เขียนให้หรอกเพราะว่า รถแจ้งจอดพร้อมกันนี่ละ พร้อมกันนี่ละ
ไปติดต่อให้ผมเลยผมมีค่าหน้าหนาเด้
ครับครับครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะเขียนเบอร์ใส่
ครับครับ
กระดาษ
เขียนเบอร์
คือในหันมีบ่
นะ
ในโทรศัพท์เบิ่งเป็นว่า
บ่ผมกดเบิ่งบ่เป็น
เดี๋ยวสิจดใส่กระดาษไว้ให้
มันเป็นอยู่บ่นี่ขนาดลายมือ มันลบอ่ะ
มีปากกาบ่เดี๋ยวผมจะจดใส่ไว้ให้นะหาเดี๋ยวเขาตัดที่ขาดกันจะเอากระดาษกับปากกามา
นี่เดี๋ยว เพราะว่าผมแกไว้ขายอยู่
เอ๊ะ
โอ้เลียดเนาะ
ผูกดีๆแล้วสร้างรีบเลย แล้วป้อนเขามองเก้าแล้ว ป้อนได้บ่ ฮะ สร้างกับสั้นสั้น สั้นโดดเด็ดเด็ดอยู่สร้างยำใบกระท่อมก็เปี่ยมร้อยหลายก็ได้ สร้างสั้นสร้างสั้นมือสั้นดิดๆอยู่บางนั้น สั้นดิดๆอยู่
สอดเลยละโอ้นี่เลยสอดไปฟองเขา
โอเคแล้วครับบัดเนี่ย ได้ซุปเล็กลากแล้วบ่ย่านออกสบายใจ <laughs> ก็คือเดี๋ยวผมจะเดินหน้าจังน้อยตาจังเอาแนวนุนล้อออกนะ ครับผม นะครับผมจะถอยดันเลย จะถอยดันตรงลงไปหุ่นเลย ถอยดันตรงลงไปนี่บ้องเนี่ย นี่ครับสิถอยดันลงมานี่ครับผม เพราะว่าเขาผูกเล็กลากแล้วบ่ย่านครับผม มีรถดึงไว้แล้วเนาะ
ไปไถบ่ได้แล้ว
<laughs> ครับ
จ้าก็เป็นไงบ่ได้บ่นี่
ความแล้วขออภัยในความไม่สะดวกรถลากจูง อย่าลืมติด
น้ำกินอยู่ทั้งรถเอาไว้ไว้เยอะ
ครับผม ฟิลิป ถอยแม่นๆนะ นี่เอาลงหัน บ่เดินหน้าได้ถอยเลยเด้อเนี่ย ขึ้น ยกเข่าไป สั้นดิดๆ ขึ้นมา
หาดอกไม้มาไหวรถเลย
เด้อคำหนาคุณหลังฮอดบานฮอดซองเด้อ
เออ บ้านเขาต้องเขาเลย
โศกกันมานคำนาคุ้นหลัง
เอ้ยหวันแต่รอบบาด ชุดกระจกจกหาดอก
จกอะไร
ยกขึ้นเลย
สูตรกระจกขนาด ล็อกไปได้ปะ
ได้
เขา
พูดมา
เขาทาตัวซ้ำเฮี้ยนหลังหนึ่งตัวอยู่หัน
แล่น้ำทางเย็นจ้อยแล้วมัน แล่น้ำทางเย็นจ้อยแล้ว
เอาอย่าเพิ่งอีกเห็นปะ จกซ้ายขวาเห็นปะความไป หักลงหุ่นเลยเนี่ยต้องเอาโอเค เดี๋ยวจะถอยหลังดันเลยครับบัดนี้ โอเคว่าบัดนี้
โอเคไปเลย
กลับก่อนเลยตาไปเลยขอบคุณหลายๆครับ
หน้าเลยบัด
ครับครับ
สบายเลย
เดี๋ยวจะไหนโทรหาตานะ โอเคว่าตามแผนวะ ไปเลยเนี่ยหน้าออกไปเลยเนี่ย เกี่ยวออกไปเลยเนี่ย เอาอีกว่ากระท่อม กินข้าวกันเถอะหิวข้าวแล้วปะ ไปพร้อมเดินทางครับปลายทางร้านมาวินเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ตากลับกันเด้อครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมโทรหา ครับผม ตอนนี้ก็ เดินทางได้มาถึงชุมแพแล้วครับผม บ่าย 2:30แล้วหิวข้าวคักแล้ว โอ้ย จอดพักกินข้าวกันนะครับ ต้องถาม สร้างลิฟต์ก่อนว่าสร้างลิฟต์เป็นยังไงว่าท่านได้กินข้าวอยู่ หิวข้าวปะ ถามสร้างลิฟต์กัน อะไรฟิลิปหิวข้าววะ ฮะ ก็ ด่าคือโพเถอะวะ โพวะ กินข้าววะ หิวนอนวะเนี่ย แม่แต่ว่าน่าสิยำอยู่เลย ครับดีวะ
ครับดีครับ
พวกอะไรนิ่งวะ
นิ่งครับแต่ประตูไม่ค่อยดีมัน
ประตูไม่ค่อยดีมันจะเปิดออกบ่
แมน
ง่วงนอนวะเนี่ย
บ่
กินข้าวแล้วสิยำใบกระท่อมอีกวะ หน้าก็สิยำอยู่ยำใส่กาแฟหรอกวะ แต่คือโพเถอะวะ เดี๋ยวพักกินข้าวกันครับผม เดี๋ยว ฮอด เขาเดินทางออกจากบ้านลูกค้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวฮอดร้าน จักโมงจักโมงเดี๋ยวผมจะบอกทีนึงว่าเขาใส่เวลาเดินทางจักชั่วโมง เนาะครับ เดี๋ยวสิพักกินข้าวครับ ฟิลิปเดี๋ยวน่าจะเดินนาไปแอบเขามานะ พักกินข้าวเที่ยงอยู่ก่อนเขาชุมแพประมาณ5 กิโลนะครับผม ฟิลิปหิวนักแล้ว หิวข้าวฟิลิป <laughs> บ่าย 2:30นี่ โอ้พอดีมีกาแฟเลย เดี๋ยวกินข้าวจะเดินทางต่อ
เดี๋ยวมาล่าง
ครับหลังจากกินข้าวอิ่มก็ตรวจเช็คโซ่เบิ้งตรวจเช็คความเรียบร้อยอิ่มไปฟิลิปบัตเนี่ย
นะครับ
หันอิ่มแล้วคืออยากยังบ่
อยากไปกระท่อม
อยากไปกระท่อม ไม่ ก็สิได้เดินทางต่อนะครับผมเช็คความเรียบร้อยก่อนเข่งโซ่ยังไงกันโซ่มันย่านมันกระชากกึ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 กกันวะ
ครับเข่งโซ่คนแล้วก็เข่งโซ่รถ
เขาออกจาก เฮี้ยนเจ้าของรถกับบ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้ก็สิบ่ายสามละ ฮอดบ้านยังเร็ว เดี๋ยวจังสิสรุปถ่ายคลิปอยู่บ้านว่า ใช้เวลาเดินทางจากเกษตรสมบูรณ์ไปฮอดร้านเฮาเนี่ย ใช้เวลาจักชั่วโมงแต่ว่าหน้าขอ2 ใบได้มีวะ
นี่ครับ
ยำใส่กาแฟได้อยู่เด้อเนาะ
ครับอยู่หน้ารถ
หน้ารถเฮาเนี่ยวะ
แงน
หน้ารถบัสนี่วะ
แงนมอครับหน้ารถหกล้อ
หน้ารถหกล้อบ่
นี่กระเป๋าครับหน้ารถหกล้อ แงนผมเอาไว้หน้ารถหกล้อ
เอาฟิลิปก็สิได้ยางบ่น้ำหนาของตัว โอเคไป ไปยางบ่อ่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็ยำใบกระท่อมก็เดินทางต่อครับผม ใส่ทางไหน เสียแล้วหาเบิ่งทาง เอาลืมมองไว้ระบาดเห็นครับวะ ตายระบาด ใส่ เหี่ยวกับปวดขาคัก
นี่ครับเห็นแล้วครับ
เอามา2 ใบ
ก้านแดงครับ
แม่
ก้านแดง
2 ใบเล่นวะ
ก้านแดงครับแรงเลย
โอ้นี่ได้ไปเยอะอยู่ไหม
แรงครับแรง
โอ้ยแดงจังได้แดงจังครึ่งเลย
นี่บอก
ยำรุ่นบักใหญ่เนี่ยคือนี่น่าจะยำนี่เลยเนี่ย ไม่นี่เลยเนี่ย ยำเสียแม่พกไป ครับ พร้อมแล้วครับเดินทางต่อครับผม